ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตำบลบางละมุงค่ะ ถนนบางละมุง 25 นะคะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาถ่ายร้าน ที่ ดังอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ ชื่อว่าร้าน ไวไวโจ๊กแม่ตุ่มนะคะนี่ค่ะ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทำเร็วมากนะจ๊ะตัวเอง นี่ใส่อะไรบ้างจ๊ะ เครื่องปรุงของมาม่านะคะ ใส่ไป ผักกาดนะคะ ไวๆรอเลย เทน้ำนะคะ ก็ใส่จ้ะ ไวๆทรงเครื่องโชว์หน่อยได้ไหมจ๊ะแม่จ๋า1 2 3ขอบคุณค่ะ ใส่น้ำ2กระบวยจ้า นี่หมูบด
ใช่
หมูบด
อันนี้ต้มใส่โจ๊ก
อ๋อใส่โจ๊กนะคะ เขามีการทำความสะอาดตลอดเวลาเนาะ เสร็จแล้วเหรออ๋อ ใส่นี่นะคะทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็ หยิบโจ๊กลงมาค่ะ ใส่น้ำซุป
ไวโจ๊ก
<laughs> กล้องตามไม่ทันเลยอ่ะทำเร็วมาก น้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปที่แบบมีรสชาติอยู่แล้วเนาะ ใส่ลงไปในโจ๊กนะคะ ทีเด็ดอยู่ที่น้ำซุปแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ต่อได้เลยเปล่า โจ๊กหมูไม่ไข่ไม่ขิงหนึ่งชามแล้วก็ไวไวโจ๊กหมูไม่ใส่ไข่หนึ่งชาม
ใส่หมูลงไปนะจ๊ะ อุ๊ย สะดุ้ง ใส่ไข่จ้าทุกคน โอ้ไข่สองฟองนะคะทุกคนค่ะ นี่ นี่ เรียบร้อยนะคะ ใส่กระเทียม ใส่น้ำซอสนะคะ ชอบจังเลยร้านที่ใส่ซอสภูเขานะ ซอสนี้อร่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ
50 บาท
แม่มีขายน้ำกาแฟโอวัลตินด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ขายยังไงคะแม่
มีชา มีชาเย็น มีโอวัลติน แล้วก็มีน้ำแดง
ค่ะ
แดงธรรมดา แดงโซดา
ค่ะ
แล้วก็มีนมเย็น
แก้วละกี่บาทจ๊ะแม่จ๋า
20 บาทจ้าแดงโซดา25
อ๋อ
บาท
อ๋อ
ไวไวสองแห้งนะ ใส่ไข่สอง
ทำเร็วมากจ้ะแม่จ๋า นี่ ว้าว แล้วเขาก็จะใส่โจ๊กนะคะทุกคน
ไวไวโจ๊กเครื่องใส่ไข่หนึ่งชาม ใช่ ชาเย็นเอาไปแล้ว
ใส่ตรงนี้ ว้าว นี่น่ากินมากค่ะทุกคน
กลับบ้าน ไวไวโจ๊กหมูไม่ไข่
ไป ปรุงอะไรกันก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ใส่
ส่งหมดแล้วจ้ะ เอาอะไรดีจ๊ะ
น่าทานมาก
ไม่เคยกิน คุณที่กลับบ้านจ้ะ ต้มเลือด อันนี้ใบโจ๊กอันนี้ใบโจ๊กเลือดอันนี้โจ๊กอันนี้ข้าวต้มแล้วก็มีต้มยำหมูข้าวเปล่าจ้า
ต่อไปก็จะทำโจ๊กนะคะทุกคน คนโจ๊กค่ะ
อย่างละหนึ่งถุงนะจ๊ะ นะคะ เอาอะไรจ๊ะ ใส่ไข่ไหมคะ ไม่ไข่นะจ๊ะ ไม่ไข่โจ๊กไม่ไข่
น้ำไว้หน่อยนะคะทุกคน หมูจ้า หมูนะจ๊ะทุกคน
เจ๊ที่เดินมาจ่ายตังค์
ใส่โจ๊กค่ะ
ไม่ไข่ ป้าต่อได้เลย สองเลยโจ๊กหมูสองถุงไข่หนึ่งฟองถุงหนึ่งไข่สองฟองถุงหนึ่ง
ใส่ไข่จ้า
อันนี้ของไลน์แมน
ช่วยเปิดโจ๊กให้ดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ นี่ใช้กันวันละกี่หม้อคะเนี่ยโจ๊ก
หม้อเดียว
หม้อเดียวนะคะ หมดแล้วคือหมดเลยนะคะ
ใช่
โอเค ตัวเองชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อดาจ้ะ
ดานะคะดาทำคล่องแคล่วมากเลยจ้ะดา
ขอบคุณจ้า
<laughs> ใส่น้ำซุปลงไปนะจ๊ะทุกคน น้ำซุปนี่แหละจ้าตัวอร่อยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
จ้าจ้าขายที่สะพานก่อน อ้าวแล้วโจ๊กอ่ะ น้องไปไหนอ้าวงั้นต่อไปนี่ก่อนแทนมา โจ๊กที่สะพานใบโจ๊กทะเลใส่ไข่สองชามโจ๊กหมึกใส่ไข่สองชาม จ้ะ โจ๊กไม่เอา
มาเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ใส่มาม่าแล้วจ้า
น้องมาก่อนน้องไปไหนเดี๋ยวน้องมาตามใจ
ใส่ลงไป นะคะซื้อ
ดีมาก
เสร็จแล้วก็หั่นปลาหมึกค่ะ
อยากไปก่อนน้องค่ะ
ไวไวโจ๊กก็จะมีปลาหมึกนะคะ
มีหมูหมึกไก่กุ้งจ้ะแต่ว่า
หมูหมึกไก่กุ้ง
อันนี้เป็นไวไวโจ๊กทะเลจ้ะใส่แค่หมึกกับกุ้ง
อ๋อ ค่ะค่ะ ใส่แค่หมึกกับกุ้งนะคะ ใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูการจัดจานนะคะ คือว่าใส่เครื่องนะคะ เครื่องของมาม่า
ใช่จ้ะ
ของไวๆ แล้วก็มีผักกาดหอมนะคะ ชึบ แล้วเขาก็จะเป็นการเทน้ำออกนะคะ
เอาอะไรดีจ้า
แล้วก็เอาแต่พวกเครื่องนะคะ
โรตีเย็นหนึ่งแก้วไหมจ๊ะ
ใส่ลงไปจ้ะ นี่อย่างนี้นะคะ
รอสักครู่นะจ๊ะระวังร้อนนะจ๊ะ
เสร็จแล้วก็จะทำการใส่โจ๊กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโจ๊กร้านทั้งหมดอันนี้จะเป็นไวไวโจ๊กค่ะ
จ้า
ไวไวแห้งใส่ไข่ของ
ขอช้านิดนึงนะจ๊ะหนึ่ง
มีพี่คนนี้
ชืบนี่ขอโชว์หน่อยจ้ะตัวเอง
เราต้อง
อ่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โจ๊กที่ไหน
ใส่น้ำซุป
ไวไวโจ๊กไม่ไข่หมูไวไวไม่ไข่
น้ำซุป อะไรอะ
ถ้าเป็น แต่ 70 บาท เจอตีนสะพานได้แล้วนะ ใช่ พี่อันต่อได้เลยไหม
ไวนะคะทุกคนค่ะนี่
ไวไวแห้งสองถุงใส่กับไม่ไข่ ไวไวแห้งใส่
โอ้น่ากินค่ะ
มันรีบไม่อีกเหรอ มันหมดเลยเขา จ้า เอาไป ดู
ดู
บอกว่า ของอันมาก ได้ ทีนี้นั่งโต๊ะได้กันเลยไหมคะ นั่งที่โต๊ะก่อนจ้ะ แฟนต่อแล้ว
เป็นบรรยากาศนะคะ ให้เห็นภาพกว้าง มีลูกค้ารอนะจ๊ะทุกคน นี่อันนี้ของโมใช่ไหมจ๊ะ นี่ค่ะทุกคนมันจะมืดหน่อยนะคะ เป็นไวไวโจ๊กอันนี้50 บาทนะคะ ก็จะมีเห็นมีหมึกนะคะ มีกุ้ง หมู เอาไข่อยู่ไหนอะ นี่ไข่ นี่ไข่ลวกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอคนก่อนนะ เนี่ยน้ำมาม่ามันจะออกมาด้วยอะดูดิทุกคน น้ำมาม่ามันจะไปรวมกับโจ๊ก มันจะแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ มันเหมือนไม่ใช่น้ำซุปอะเนี่ย ชิมก่อน วิอร่อยเลย ข้างล่างมันเป็นอันนี้แม็ก ทุกคนคะ ข้างล่างมันเป็นเครื่องปรุงไวๆ มันเลยอร่อย อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวโมใส่พริกจบเลยนะ มันอร่อยแล้วมีความเค็ม มีความหอมนะคะ ของไวไวอ่ะ ถ้าใครเป็นสาวกไวไวก็จะรู้ว่ารสชาติของเขาอ่ะ หอมมากนะคะ นี่
อะไรรถอะไร
ไม่น่าเชื่อเนอะมันจะรวมกันได้ระหว่างไวไวกับโจ๊กอ่ะ
ไวไวซองแดง
ไวไวซองแดงคือรส original เลยอะเข้ากันได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวชิมปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกเด้งมาก ไข่เลย ฟาดไปเลยจ้าทุกคน กินเลยนะ อร่อยลืมเลย กินกุ้งบ้าง ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะ เป็นความแตกต่างที่มันลงตัวมากเลยอะทีแรกเราก็นึกว่าต้องปรุงเยอะนะ ปรุงไม่ต้องเยอะค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวกินไว้โจ๊กกันนะ